สองรองสองรอง สองรองสองรองเลยสองรอง
ไม่ค่ะที่รัก
ระเบิดลง
เลิกกันก็ได้นะ
สองรองสองรองสองรอง
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับในเหลี่ยมนอกรายการนะครับ ฝั่งหลังมาน้องบิว โจกุลแล้วก็น้องแบงค์นะครับฝั่งนู้นเป็นเจ้าแม็ก อาจารย์โลดแล้วก็จ่าแฮกนะครับได้เหลี่ยมเซอร์ฟรีข้ามฟรีนะครับ เป็นนอกรายการนะครับเอาเซอร์มาเปิดหนึ่ง น้องบิวยกขึ้นไปโชกุนปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โหเตะลอดตะข่ายไปนู่นแล้วครับ
ต่อไปเลย
กำลังจะกลับแล้วเมื่อกี้ถ้าเขาไม่เตะ
ด้วยไอ้บิวไม่เตะเท้าวันนั้น
เอาละครับเรายังอยู่กันที่รามอินทรานะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ ฝั่งหันหลังมาครับเป็นน้องบิวน้องโชกุนแล้วก็น้องแบงค์นะครับ เจอกับอาจารย์โลดจ่าแฮกแล้วเจ้าแม็กรามอินทรา 0-1นะครับน้องบิวเสิร์ฟไปจ่าแฮกเปิดเอายกอาจารย์โลดปักเข้าให้เรียบร้อย
มาแล้ว
แม็กยังไม่โดนลูกเลย
3-2 รองพันเดียว 3-2 รองพันเดียว
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเข่าเอาโยกขึ้นไป ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห
454 800 54 ลบ800
0-1น้องบิวเสิร์ฟไปจ่ายแฮกเปิด เอายกอาจารย์โลดว่าไงปักเข้าให้โอ้
ได้นะ นะ600 600
ลอง600เอา3-2ลองอีก
เอาอีกไหมล่ะ คนละสองก็ได้นะเอาอีกไหมล่ะ เราเด็กนะเด็กนี่ต่อ3-2อ่ะ คนเล่นด้วยเลย คนเล่นเด็กอยู่ว่า ก็เล่นไม่ได้ เล่นเองได้ใหญ่กันเลย คนละ200นะ เดี๋ยว3ได้คนละ2
หายไปดิ
เอาเปิดเข้าเอาจ่าแหกยกเข้ามาอาจารย์โลดเตะมาโอ้โห
ออกเลยข้อดีเยอะเลย เยอะเลยจะไปเถียงเขา เยอะเลย
1-0นะครับ เอาจ่าแฮกเซอร์มาโอ้โห
ไอ้หนู
นักกีฬาเขาฟังกรรมการ
เฮ้ยพี่ขอเต็มหัวเลย
0-1นะครับ
เอาให้สั่ง
เอาให้แตกไปดิ
เอาเปิด เอายก ปักเข้าให้โอ้
ไอ้แม่มึงชงไปด้วยเหรอ
เอาเปิด เอายกเอาโชกุนปักเข้าให้ออกเอาแล้วโชกุนเตะออกนะครับ เอา2-1 2-0แล้วนะครับ เอาเปิดเอายก โอ้โหนะครับไปแล้วครับ 3-0แล้วนะครับ
เอามาเสิร์ฟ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  มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ โอ้ยเหลี่ยม
4-0นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปโชกุนเตะเรียบร้อย
โอ้พี่ขอเต็มหัวลูกนึง โอ้เดี๋ยวพี่ขอเต็มหัวลูกนึง
0-4นะครับ
เฮ้ยไม่เต็มหัวกันทีเลยว่ะเจ๊
4-0นะครับเอาตัดยอดเปิดเอาไปแล้วครับ 5-0แล้วครับ
เสิร์ฟไปเลยบิว เสิร์ฟแค่คล้องมันก็รับไม่ได้แล้ว เสิร์ฟไปมันก็แตกมันก็ไม่มันดิ
0-5นะครับ
ไม่มาว่ะแต่ต้นไม่เอามาเลยเว้ย
เฮ้ยเด็กปั้นเสิร์ฟมาเด็กปั้นเดี๋ยวให้เด็กปั้นเสิร์ฟ
5-0นะครับ
เดี๋ยว เฮ้ย เสียกลับบ้านไม่ได้กูว่า ไม่ได้เตะเรียนมานาน ยังไงขวัญ ยังไงเมาเหรอยังไง หรือหมดแรง มึงต้องนอนบ้างพักผ่อนต้องใช้กำลังเยอะ
6-0แล้วนะครับ
บิวเสิร์ฟได้น้อยเลยมึงคู่จานป้านกินล้างเลย กูมัวแต่เล่นไฮโลไอ้ห่ากู ไฮโลไม่อยู่มือเนี่ย
เอาละครับแต้มแรกมาแล้วครับ 1-6 แล้วครับ
แต้มเลย
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เกินว่ะ เฮ้ย
ไม่ต้องวัดอะไรมากหรอกมันมีพื้นเสียข้ามไป
ข้ามไป
1-6
หัวมันก็รับไม่ได้หรอกแค่นั้นแหละ
เอาเปิด เอายกจานโลดปักเขาให้ เดี๋ยวก็กลับเหมือนกัน
อย่าเผลอตะกร้อเขามีเสิร์ฟ
7-1นะครับเอาเปิด เอาอยู่เข้าไปโชกุนปักเขาให้โอ้ยปักออกนะครับ
เราตายไม่ต้องกลัว
8-1นะครับ
บิว ฝั่งซ้ายเมาฝั่งขวาไม่มีพื้นนะมึงคิดเอาอะ เรียกไอ้แฮกอย่างเดียวเลย
8-1นะครับเอาเปิดแตกนะครับเป็น 9-1 แล้วนะครับ
เอ้ย
วางมาเลยตังอ่ะเดี๋ยว วางไว้เลย
บอกเลยบอกเลยเด้อ
มีแบงค์20บ้าง เก็บค่าจอดวางไว้ดิ การจอดรถหมดดีเลย การจอดรถหมดดีเลย
เอาเปิด เอายก
ทำไมไม่โดนปากมันวะ
ประมาณ20 ขวดมั้ง20เหลือ
ไม่ตลาดเหรอวะ
เดี๋ยวอะไร เดี๋ยวไปโยกกันเลยนะ ในกองนะ เฮ้ย
มึงร้องทำไมแม็ก
ไอ้เฟิร์นนับดูได้กี่ขวด
ดูไปเรื่อยๆเนาะ
19เอา เอาเปิดหนึ่ง เอายกสองโชกุนว่าไงปักเขาให้เอาโดนเกี่ยววิ่ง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 ไม่ทันแล้วครับออกข้างหลังสนาม
พูดบิวบิวมึงเคาะใส่หน้าซ้ายหน้าขวาหนีไอ้แฮกคนเดียวเนี่ย
เพื่อนเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
คุณว่าไปไหน
28 28 460 560ขวดละ20 บาทเด้ ขวดละ20 บาท มันเหลือ28 ขวด ฮะ ก็560 28 ขวด เอาเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟออก เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกสองปักเขาให้เรียบร้อย เอาเปิดหนึ่ง เอายกสอง ปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย มึงเอาไว้ให้หนึ่งน้อยด้วย3 คนเนี่ย เอาโยกขึ้นไป ปักเข้าให้เรียบร้อยลอดตะข่ายไปนู่นแล้วครับ ไอ้กบ ไปเอามาให้นางน้อย3 คนหน่อยนี่ เดี๋ยวเขาจะหยิบหมดก่อนไปหยิบมานี่ บอกอันนี้ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปโชกุนปักเข้าให้เรียบร้อย
โชกุนมากินน้ำส้มก่อนนะ ไอ้สามคนนะ
เอามาให้แล้วเอามาให้แล้ว เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกอาจารย์โลดเขียวมาเรียบร้อยโอ้โห ทักทายเจ้าโมนายนะครับ ป๋าเก็บให้ผมขวดหนึ่งนะครับผมกำลังเข้าสนามโอ้โห จะมาทันหรือเปล่า จะมาทันหรือเปล่า เดี๋ยวเก็บไว้ให้นะครับ ปักเข้าให้เรียบร้อยไอ้เต้ย ไอ้โมนายอยากกินน้ำส้มฟรีจะรีบมากินขวดหนึ่งบอก เอาหมวกหูบ้านบล็อกมาเลยเขาบอกงั้นถ้ารีบมาภายใน5 นาทีได้กิน เอาเสือไปเอาเปิดหัว เอาโยกเอาเจ้าแม็กปักเข้าให้เรียบร้อย
มีห้าวไอ้เหี้ย มีเมื่อกี้เลยสัตว์
เอา เอ้ย เอาแล้วเจ้าบิวปักเข้าให้เรียบร้อย
เจ็บแดกเลยเจ็บกินด้วยเฮ้ย พี่เจ้าเฮ้ย
ปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอาโยกเข้าไปโชกุนว่าไงปักเรียบร้อยโอ้โห อากาศนะครับเพื่อนสมาชิกที่ยังติดตามกันอยู่นะครับเราอยู่กันที่รามอินทรานะครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับน้องบิวน้องโชกุนแล้วก็เจ้าแบงค์นะครับฝั่งนู้นเป็นอาจารย์โลดจ่าแฮกแล้วก็เจ้าแม็กนะครับ เอาเปิดเอาโยกอาจารย์โลดว่าไงเขียวไม่ข้ามเอาแล้วครับ เป็น2-10นะครับ12นะครับ เอาเปิดแตกนะครับ
มอบเมื่อกี้มอบ
เอ้าไม่ข้ามนะครับ
ก็ไม่ต้องไปกลัวไอ้แฮกเลยตะกร้อกลัวอะไรมันอ่ะ
2-11นะครับเอาเปิดหนึ่ง เอาโยกอยู่ที่เจ้าแม็กปักเข้าให้โอ้โห
ก็ไปท้อเองไงไปกลัวแฮกเลย
เอาเปิดหนึ่ง เอาโยกขึ้นไปเจ้าโชกุนเตะเรียบร้อย
เอายังไม่ตาย โอ้โห คำนี้เลยยังไม่ตายเลย จานโลดูเนี่ยบอลเปิดเป็นอย่างเงี้ย ป้า ไปหาพี่หนู
3-11นะครับ
ไม่ตายเลย
นู่นไปข้างนอกนู่น11-3นะครับเอาเปิดเรียบร้อย 12-3 แต้มเดียวเกมนะครับ
พี่ทีมงานไม่สู้กัน พี่โลเนี่ยพี่เอาใจผมไปหน่อยดิว่าเล่นก็จะทำเนี่ย
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาโชกุนมงไปก่อน ลูกดีนะครับยังไม่เกมนะครับ เอาเสื้อโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ12-3นะครับเอ้าเกม
เฮ้ยเจ้ยหาเหลี่ยมให้น้องมาตีมาหน่อย
จบเกมนะครับน้องบิวน้องโชกุนนะครับ แล้วก็เจ้าแบงค์นะแพ้ให้แก่จ่าแฮกเจ้า แม็กแล้วก็อาจารย์ลูดไปนะครับด้วยสกอร์13-3นะครับ เดี๋ยวแอดมินก็อย่าตัดคลิปเลยนะครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามในการไลฟ์สดของเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ